Welcome ค่ะครู ยินดีต้อนรับสู่ม หกทับสิบ
เสื้อสวยจังเลยนะคะครู
โอ้ยครูกลับเปลี่ยนชุดดีไหมอ่ะ
มึง เรามาพนันกันไหมว่าครูประจำชั้นคนใหม่ที่มาเนี่ย จะอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็ลาออก
ไม่ต้องให้ถึงอาทิตย์หรอก ห้าร้อย กูว่าสามวัน ใครเห็นด้วยกับกูบ้างวะ
กูเห็นด้วยแต่กูมีสี่สิบบาท อยู่ข้างชบานะ
หนึ่งอาทิตย์สามวัน
ลิปสติก
หนูใช้ของชบาค่ะ
เฮ้ย ครูทำอะไรของครูเนี่ย
ลิปสติกอยู่ไหน
ไม่มี
งั้นพรุ่งนี้ เรียกผู้ปกครองเธอมาพบครูด้วย เธอก็เหมือนกัน
อะไรอะไรครับครูแต่ผมไม่ได้ดูดบุหรี่นะ
แล้วฉันบอกเธอแล้วเหรอว่าเธอสูบบุหรี่ เอาออกมา
ครูปล่อยผมวันหนึ่งนะครั้งเดียว
เอาออกมา
เฮ้ยครูเดี๋ยว
และฉันขอพนันด้วย ว่าฉัน จะไม่ลาออกแน่นอน
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเราใช้ทุกกลวิธีเพื่อให้ครูลาออก
เฮ้ยพวกมึง วันนี้ไม่ต้องส่งการบ้านนะเว้ย อยากรู้เหมือนกัน ว่าครูประจำชั้นเราจะทำไงวะ ยังไม่ได้ทำเลย
การบ้านพวกเธออยู่ไหน
ครู พวกหนูมาอยู่ห้องบ๊วยห้องห่วยสุด ใครจะไปทำเป็นไอ้การบ้านที่ครูให้มาเนี่ยฮะ
เอาการบ้านออกมาทุกคน เดี๋ยวครูจะสอนทีละข้อให้ เร็ว
ครูครับ ผมว่าครูไม่จำเป็นต้องสอนเด็กนักเรียนห้องนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายครูไปสอนเด็กห้องอื่น
ไอ้ดีใจไร
ไอ้เมยมาเลยเงินเดิมพันนะบอกเลยว่าสามวันเท่านั้นแหละ
ดีแล้วที่ตัดสินใจเลือกอยู่กับชาวบ้านเลยแพ้ ฟ้าเนี่ย
ส่วนเด็กนักเรียนพวกนี้ ผมจะไล่ออก
ผอ.คะ ผอ.มีเหตุผลอะไร ที่จะทำแบบนี้
ผมว่าเด็กนักเรียนพวกนี้ ไม่เหมาะที่จะเรียนที่นี่หรอกครับ ถ้าคืนผมปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกต่อไปอ่ะโรงเรียนเราจะเสียคะแนนประเมินไปเรื่อยๆ อีกอย่างครูเองก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะคุมเด็กนักเรียนพวกนี้อยู่
ผอ.คะ หลังจากนี้สี่เดือน สอบ final ถ้าเด็กๆของฉัน สอบตกแม้แต่คนเดียว ฉัน ยินดีที่จะลาออกเองค่ะ เพราะฉันเชื่อมั่นว่า ลูกๆของฉัน สามารถที่จะทำได้ค่ะ
ถ้าครูมั่นใจสักขนาดนั้นอ่ะ ผมก็จะคอยดู เชิญ
กฎของนิวตันกล่าวไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุใดก็แล้วแต่ในโลกนี้เมื่อเราโยนขึ้น
ครูได้จุดไฟใหม่ให้กับชีวิตของพวกเรา
อากาศแล้ว วัตถุนั้นจะไม่มีทางที่จะหักออกไป วัตถุทุกชนิด จะตกลงสู่พื้น เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก เข้าใจไหมคะ ที่เราขว้างไปสู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยมันจะ มีแรงผลักดันที่จะสะท้อนกลับขึ้นมาหาเรานะคะ อย่างเช่น ไหนลองพูดให้ครูฟังซิ ว่าเมื่อกี้นี้ครูพูดอะไร
หนูไม่รู้ค่ะพอดีหนูหลับอะ
อ่ะ เธอคงต้องมาหาครูโดยส่วนตัวแล้วนะ โอ้
เฮ้ย
นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย
คือ พวกหนูเครียดจากการเรียนนะคะครู ก็เลย สังสรรค์ผ่อนคลายกันนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวจะรีบเก็บนะคะ
เดี๋ยว โอเค หลังโต๊ะครัว ขนมเยอะแยะเลย ไปหยิบมาเพิ่มให้เพื่อนสิ
ได้ค่ะครู Party let's go
ครูกินด้วยกันไหมคะ
เอาสิ เริ่มเลย การเลือกคู่ชีวิต เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต แค่เธอทำข้อสอบ มีตัวเลือกแค่สี่ข้อ เธอยังเลือกกันไม่ถูกเลย นับประสาอะไร ที่เราจะเลือกคนคนหนึ่ง จากเจ็ดสิบล้านคน เธอคิดดูสิ ว่าเธอ จะเลือกได้ถูกต้องไหม
เฮ้ย ยังไง กูพูดถึงมึงหรือเปล่าวะ เฮ้
เออ
ย
ยังไงยังไง ไม่ใช่อะไร ก็คือว่าพวกมึงสองคนเนี่ยเข้ามาคนสุดท้ายไง
เข้ามาพบ
ตอนแต่งกับเนี้ย
เออเจ็ดสิบล้านคนเลยนะเว้ย เฮ้ยเหรอ
เลือกถูกคนหรือเปล่า
ครูเมย์คะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ โกเกะกับชบาทะเลาะกันหนักมากเลยค่ะครูใครห้ามก็ไม่ฟังเลยค่ะครู
ไป
เฮ้ยโก
หยุด ผมไม่ต้องมายุ่ง หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันผิดเองแหละ ที่ฉันคาดหวังกับพวกเธอมากเกินไป ฉันคงไม่มีประสิทธิภาพ เหมือนกับที่ผอ.พูด พอ พอกันเถอะ ฉันขอยอมแพ้
สุขสันต์วันเกิดนะครับครู
เป่าเลยครับครู
Happy Birthday นะครับ
เย้
ครูคะ ตั้งแต่ที่ครูมาเป็นครูประจำชั้นของเราเนี่ย ครูเหมือนเป็นแสงสว่างให้พวกเราเลยนะคะ นี่เราทุกคนก็ใกล้จะจบม หก แล้วอะ หนูอยากจะบอกครูว่าครูเป็นครูประจำชั้นที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราเลยนะคะ
ขอบใจทุกคนมากนะ อยากให้ลูกทุกคนจำไว้ ไม่ว่าผลการสอบมหาวิทยาลัยของลูกจะเป็นยังไง โตขึ้น ลูกๆจะทำงานอะไร แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนจากใจครู ครูยังเป็น ครูของพวกหนูทุกคน เสมอนะลูก แล้วก็ตลอดไป แต่วันนี้ ครูมีผลสอบจะมาแจ้งพวกเธอ
นี่ หนูสอบไม่ผ่านหรอกค่ะครู
นี่เป็นเพราะว่าผม ครูถึงจะได้ลาออกงานแล้วเหรอครับ
ไม่นะคะ หนูไม่อยากให้ครูไปอ่ะ
ผลสอบของพวกเธอ ผ่าน ทุกคน
ครูคือผู้มีพระคุณที่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับเรา แต่เป็นผู้ที่หวังให้เราได้ดีเสมอมา